สวัสดีค่ะ Jubjang นะคะ วันนี้ก็วันหยุดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งตานะคะ หน้าก็คือจะซีดๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ อุ้ยจุ๊บไลฟ์สดอยู่อ่ะ ขายของอยู่ตรงไหนอ่ะ โอเคค่ะ ก็จะเป็นกันแดดมายด์ซันนะคะ เพราะว่าหน้าเนี่ยมีการลง ลงครีม ไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ใช้จริงนะคะ หมดไปแล้วหนึ่ง ต่ออีกหนึ่งก็ตอนนี้จะหมดแล้ว กันแดดมายด์ซันนะคะ จะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของสารบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ แล้วมันก็จะช่วยในเรื่องของการเตรียมผิวนะคะ ผิวหน้าคือใช้แทน การลงรองพื้นหรือเบส ได้เลย ใครที่สะดวกแบบไหนก็สามารถ ใช้ใช้นิ้วก็ได้นะคะ ใช้แปรงก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นพับฟองน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ Jubjang สะดวกแบบนี้ จุ่มน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ นี่นะคะ เกลี่ยง่าย คือมันสะดวกตรงที่ว่ากันแดดนะคะ เราก็ ลด ลด เขาเรียกอะไร ลดขั้นตอนการแต่งหน้า ลดขั้นตอนการลงครีม แล้วก็ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วยนะคะ บำรุงผิวหน้าให้ผิวหน้าเนี่ย มีความกระจ่างใส มันจะเป็นเรื่องของวิตามิน บี สาม วิตามิน อี นะคะ วิตามิน บี สาม ในเรื่องของการ ดูแลเกี่ยวกับฝ้ากระนะคะ ผิวกระจ่างใส แล้วก็วิตามิน อะไรนะ วิตามิน อี นะคะ จะเป็นในเรื่องของ ผิวชุ่มชื่นนะคะ เห็นไหมคอยังไม่ได้ลงนะคะ เราก็ต้องลงที่คอด้วย เดี๋ยวเน้นตรงบริเวณใต้ตา แล้วหลอดนี้นะคะ ก็คือจริงๆถ้าใช้คนเดียวนะคะ ได้ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าแบบ เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ถามว่าเวลาใส่แมสเป็นคราบไหม เอาตรงๆก็มีติดแมสอยู่บ้างนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่แค่เรื่องของเอ่อตัวนี้อย่างเดียวนะคะ มันเกี่ยวในเรื่องของ แป้งที่เราลงด้วยนะคะ ถ้าแป้งแบบหนาๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เวลาเหงื่อออกมันก็หลุดอยู่ดี Jubjang ก็จะเป็นแป้งแป้งฝุ่นอะไรอย่างงี้นะคะ โอเคค่ะ เราเราก็ลง ตัวกันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา Jubjang ก็จะลงเป็น แป้ง สวัสดีคุณอีฟค่ะ เสียงที่โวกเวกโวยวายเมื่อสักครู่นี้ อันนี้เรา ไลฟ์ ในช่องทางของเพจ ช็อปสุขภาพและความงามนะคะ
หาไขควงไม่เจอ
เอาไขควงทำอะไร
เอาโต๊ะสุดท้ายโต๊ะเก็บโต๊ะแล้ว
แป้งที่ Jubjang ใช้จะเป็นแป้งของโนโวนะคะ ซื้อในเพจของแม่เป้งนะคะ สาวงามแห่งโคราช แนะนำนะคะ ใครที่แบบว่า อยากให้ อยากให้หน้าเนี่ย สวยเป๊ะ และก็เป็นการช่วยเซตรองพื้นนะคะ หรือว่าเซตครีมต่างๆให้อยู่ แนะนำให้ลงแป้งฝุ่นก่อน แล้วค่อยลงแป้งพับที่มี โอเคค่ะ แป้งฝุ่นเรียบร้อยแล้ว นะคะ แล้วก็ เพื่อความเนียน อีกขั้นนะคะ Jubjang จะใช้เป็นแป้งพับนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ ยูสตาร์ คือ เดินเล่นในเซเว่นแล้วเห็นขายก็เลยซื้อมา ก็จะเน้นบริเวณใต้ตานะคะ ทำไมถึงชอบเน้นใต้ตานะคะ ใต้ตาจะได้สว่างเนาะ ดูแบบไม่ตาค้ำไม่ตาแพนด้า ก็เป็นวันนี้เป็นวันสบายๆนะคะ ไม่ได้ทำไม่ได้ไปทำงานนะคะ แต่งก็ไม่ได้แบบออกงานออกอะไรเนาะ เราก็อาจจะไม่ได้ต้องต้องแบบคอนซีลเลอร์หรือว่าเป็น corrector ที่ทำให้ปรับสภาพใต้ผิวอะไรนะ ใต้ขอบตา แต่เมื่อกี้เราก็ได้ลงกันแดดไมซันนะคะ ย้ำไปที่ใต้ตาอยู่แล้ว มันก็ทำให้ใต้ตาผ่องมาอีกในระดับหนึ่งนะคะ ทีนี้ Jubjang ก็จะลงเป็น ตัวนี้มันจะเป็นสั่งมาจากในเพจนะคะ เป็นที่ปัดคิ้ว ก็จะปัดให้มันตั้งๆก่อน แล้วแต่นะคะ นึกอันไหน ขึ้นได้ก็จะปัดอันนั้นก่อน ทาอันนั้นก่อน บางทีก็จะเป็นทาตาก่อน อะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีเทคนิคตายตัว แล้วแต่สะดวก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือลงครีมก่อน แล้วก็ ลง ตัวกันแดดเมื่อสักครู่ก่อน ลงแป้ง แล้วก็แต่ง อืม จากนั้นก็อาจจะใช้เป็นตัว แป้งปัดนะคะ ในการจัดทรงเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้คิ้วเราไม่ได้จบแค่นี้นะคะ เราต้องทา ฐานคิ้วให้เข้มเพิ่มเติมอีก อันนี้เพียงแค่เซตคิ้วนะคะ แล้วก็ ทาตานะคะ Jubjang จะลงเป็นโทนสีส้มนะคะ ของดีราคาถูกทั้งนั้นเลย ซีวนาคัลเลอร์เป็นแบรนด์ของไทยเรานะคะ แจงจะลงเป็นสีส้มก่อน ส้มสว่าง อันนี้ซื้อมาได้เพียงแค่ราคา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง คือใช้แบบ ปีสองปีก็ไม่ไม่หมด นะคะ อ่ะพอเราลงที่เปลือกตาแล้วก็ใช้เป็นพู่กันในการ อุ้ย ใช้เป็นพู่กันในการเกลี่ย ไฟ ไฟกำลังจะถล่ม สะเทือนนิดเดียวเองนะคะ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟก็ใช้ได้ งั้นเราปิดไฟไหม เปิดไฟไว้แล้วดี อืม ในเพจนะคะ อาจจะยังแบบ ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆอาจจะยังไม่ได้เข้ามาชมนะคะ แต่ว่าชอบมีเพื่อนเข้ามารับชมย้อนหลัง ถ้าเพจถ้ามันไม่ได้มีการโปรโมทหรือว่าเป็นเพจที่แบบคนติดตามไม่เยอะอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่เด้ง วันนี้มีการพอกผิวไปนะคะ ใช้เป็นตัวพอกของเอ่อยี่ห้อชมนิต้านะคะ เป็นเจ้าถังๆนะคะ ในการพอกผิวเดี๋ยว Jubjang จะเอามาลดราคาจากราคา ห้าร้อย บาทนะคะ กระปุกใหญ่บิ๊กบึ้มมาก ราคา ห้าร้อย บาท Jubjang จะลดเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะ แล้วก็ใต้ตา Jubjang ก็จะใช้เป็นสีทอง เป็นแบบผสม glitter ทาบริเวณขอบตาล่างนะคะ เป็น dolly eye เบาๆ ก็จะเป็นแบบว่าวิ้งวิ้ง ส่วนส่วนขอบตาด้านบนนะคะ จะใช้เป็นแปรงเล็กอย่างนี้เนาะ เอาโทนที่สี ตอนแรกใช้สีนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาโทนสีเข้ม อีกระดับหนึ่งในการทา ติดขอบเปลือกตา อืม เสร็จแล้วก็เกลี่ยอีก วันนี้วันพระใหญ่นะคะ กำลังทะเลาะกันกับไฟอยู่ วันนี้วันพระใหญ่ เป็นวันวิสาขบูชานะคะ บางคนก็เวียนเทียนไปแล้วในช่วงเช้า อืม พอได้ ตาแล้วนะคะ ก็ถัดมา ก็จะเป็นการ ลงขอบตา Jubjang ก็จะใช้เป็นแปรงแบบนี้เล็กๆนะคะ คือสามารถที่เอา จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ลงคิ้วนะคะ Jubjang ก็เอามาลงปัดเป็นขอบตา คือจริงๆตัวตัวที่เราแต่ง แต่งหน้า มันสามารถใช้ได้หลายๆ แบบ ตัวเขียนคิ้วมาเขียนตา ตัวปัดแก้มมาลงตา ทาปากก็ยังทาตาและทาแก้มได้ ตาก็จะชัดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ลงที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เว้นบริเวณที่เราทาขอบตาด้านในไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วทาเลยออกมาแบบนี้ มันก็จะทำให้ตาเนี่ยคมขึ้น โตขึ้นนะคะ ก็คือวันหยุดจะแต่งหน้าไปไหน จริงๆแล้วเราก็คือออกไปข้างนอกเนาะ มันเป็นความสุขของเราในการพบเจอผู้คน หรือเอาง่ายๆเวลาเราส่องกระจก ก็ไม่ตกใจตัวเองนะคะ โอเค เราได้ตาแล้วนะคะ ตัวที่ทาจะเป็นตัวนี้ ไว้เขียนคิ้ว แล้วถัดมาในเรื่องของคิ้ว Jubjang ใช้เป็นตัวนี้ นะคะ ในการ เขียนโครงคิ้วก่อน เราก็เริ่มจากที่ปลายก่อนนะคะ ใครมีเทคนิคแบบไหนก็เอาตามที่ตัวเองสะดวกได้เลย ส่วน Jubjang เองก็คือจะเน้นความเป็นธรรมชาติเนาะ ว่าตามโครงคิ้วเราไปนี่คิ้วไม่เคยได้กันเลยนะคะ เพราะว่า ปกติเป็นคนคิ้วบางแล้วก็ มันยาว มัน มันงอกขึ้นมาใหม่ช้าอยู่แล้ว โกนทีปีละครั้งมั้ง อืม เน้น หางตา เอ้ยไม่ใช่ เน้นหางคิ้วก่อนนะคะ เน้นบริเวณปลายหางคิ้วก่อน มันจะได้เป็นการกำหนด กำหนดจุดให้เรา เพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ Jubjang ดูพี่ๆเขาแต่งหน้า นะคะ เซเลบดาราเนาะ คือเขาเน้นช่วงปลายให้มันคมชัดนะคะ ช่วงหัวเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบฟุ้งๆนะคะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติดูแบบแต่งที่ไม่ตั้งใจเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ อ่า เราก็ใช้แปรงอีกฝั่งหนึ่งของตัวเขียนคิ้วนะคะ ในการเบลนสี อ่าพอเราได้คิ้วประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ตลับ เขียนคิ้วแบบนี้ที่ทาตาเมื่อกี้นะคะ ใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มในการลงไปที่ปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นทำให้สีเนี่ยมันดูฟุ้งๆมากขึ้นนะคะ คือบางจุดที่เราลงไปแล้วมันไม่กลืนกันหรือมันไม่เนียน ตัวตัวนี้นะคะ แป้งไอตัว เขียนคิ้วแบบฝุ่นมันก็จะทำให้เนียนเสมอกัน กลมกลืนกลมกลิ้ง อืม ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้อันที่มันเหลือๆติดแปรงเนาะในการ เบลนด้านหน้า ของหัวคิ้ว คือมันจะบอกว่า Jubjang ก็ไม่ได้ไปร่ำเรียนการแต่งหน้าแต่งตามาจากไหน แต่เป็นคนชอบดู YouTube ทุกวันนี้นะคะ ในเรื่องของ TikTok อ่ะ ก็จะมีแบบว่าเขาตัดคลิปมาประมาณ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที หรือยาวสุดประมาณ สาม นาทีใช่ไหมคะ หรือว่ามี beauty blogger บางคน เรียกถูกไหม beauty blogger blogger เออ สักอย่างนั่นแหละที่เป็นแบบว่าเน็ตไอดอลต่างๆนะคะ ออกมาไลฟ์แล้วก็แต่งให้ดู แล้วก็จำเอาแบบนั้นนะคะ เพื่อนๆบางคนบอกว่าสอนแต่งหน้าหน่อยแต่งไม่เป็น ก็เรียนรู้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบ อยากให้เราดูสวยนะคะ เราก็ดู แล้วก็ลองทำนะคะ ทำแรกๆมันอาจจะดูตลกหน่อย แต่ทำทำไปบ่อยๆอย่าง มันก็จะเป็น เป็นของเราเอง โดยเฉพาะบางทีแบบเขียนคิ้วอ่ะ มัน มันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะแล้วเท่ากันทุกวันนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสมันหรอก เพียงแค่ว่าเราพอใจกับส่วนตรงนี้ก็พอแล้วนะคะ ถัดมา เราจะใช้เป็นไอแปรงพู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้ออะไรจำไม่ได้ อ่านไม่ออกด้วยแหละ อืม นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ shading นะคะ กรอบหน้า แล้วก็ shading จมูก เราก็จะใช้สีอ่อนๆในการทำดั้งโด่งนะคะ งัดดั้งของเราขึ้นมา เห็นไหมคะ มันจะมีความแบบว่า เป็นสันขึ้นมานะคะ Jubjang ไม่ได้ทำจมูกนะคะ ได้มาจากคุณพ่อ จริงๆก็อยากทำนะคะ แต่ว่า ทุกคนห้ามนะคะ บอกว่ามันสวยอยู่แล้วนะคะ บางทีบางคนคือในเรื่องของการทำศัลยกรรมเนี่ย มันก็เป็นโง่เฮงนะคะ บางคนทำก็ปัง บางคนทำก็ ก็ ก็ไม่ปังก็มีอะไรเงี้ยค่ะ เดิมๆก็ดีอยู่แล้ว หรือทำไปแล้ว บางคนคือทำแล้วแบบขายเป็นคนที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากขึ้น ขายดีมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อืม มันเกี่ยวกับ คนก็ในเรื่องของไสยศาสตร์หรืออะไรอย่างนี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรอะเออในด้านความเชื่อนั่นแหละแต่ว่าเอาจริงแล้วก็คือถ้าเราทำแล้วมันไม่เดือดร้อนใครทำแล้วมันปลอดภัยศึกษาดูให้ดีนะคะทำแล้วไม่ได้แบบ ต้องมานั่งกินมาม่าหรืออะไรเงี้ยค่ะมีเงินนะคะทำเถอะเนาะชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียว ถ้า Jubjang มีเงิน Jubjang ไม่คิดเยอะหรอกมีเหมือนกัน Jubjang ไม่ใช่ไม่มีเงินมีเหมือนกันมีมากมีน้อย <laughs> ก็ว่ากันไปแล้วก็ตัวนี้นะคะจะใช้สีที่เข้มขึ้นมาหน่อยในการ ทำกรอบหน้า ก็จะใช้เป็น เป็นแปรงแบบนี้ แบนๆ ทำไมต้องทำกรอบหน้าจริงๆแล้วคือหน้าเราก็ไม่ได้ อืมก็ก็พอใจกับกรอบหน้าเราแหละแต่ทีนี้เวลาที่เราถ่ายรูปอะค่ะ ถ้าเวลาที่เราทำกรอบหน้าดีๆเนาะ เวลาถ่ายรูปมันก็จะดูแบบหน้าดู ดูสมส่วน <laughs> สมส่วนดูเป็น ดูมีเชฟอะไรประมาณนี้อะค่ะนะคะ แล้วก็ตัวปัดแก้มนะคะเราก็จะใช้เป็นโทนสีส้มเพราะว่าเราทาเปลือกตาส้มไปเมื่อสักครู่เนาะวิ แจงก็จะลงเป็นสีส้ม เน้นปัดนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากให้หน้าดูเด็กนะคะเน้นบริเวณหน้าแก้มอย่างนี้นะคะ ทาแล้วก็ลากออกแบบนี้ อืม มันก็จะดูเหมือนแบบ เด็กไปเล่นกากตัง <laughs> เด็กไปเล่นตากแดดแล้ว โดนแดด ก็เลยเป็นบ่มแดด นะคะแล้วก็ทาที่ปลายจมูกด้วยนะคะ เห็นไหมเวลาแบบคนร้องไห้อะเทรนร้องไห้เทรนแต่งหน้าแบบร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะจมูกก็จะแดงๆเลยดูหน้าทนุถนอมอะไรเงี้ยค่ะอืมแต่ร้องไห้มากเกินไปมันก็ดูแบบรำคาญงอแง <laughs> อ่าก็จะได้ประมาณนี้หน้าก็จะมีสีสันขึ้นมานะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บ คิ้วนิดนึงนะคะ Jubjang ซื้อตัวนี้มาจากเซเว่นนะคะน้องสาว Jubjang แนะนำให้นะคะก็คือจะเป็นสมุนไพรอัญชันนะคะตัวนี้ก็สามารถปัดตาเอ้ยปัดขนตาแล้วก็ขนคิ้วมันมีส่วนช่วยในเรื่องของทำให้เอ่อ ทำให้ บำรุงขนตาและขนคิ้วให้แข็งแรงแล้วก็งอกขึ้นใหม่เนาะอ่า แล้วมันมันไม่ใช่แค่ปัดแล้วบำรุงอย่างเดียวนะคะตัวนี้คือ มันทำให้คิ้วแบบเตะเต่ง <laughs> ตั้งสวย เนี่ยค่ะเป็นธรรมชาติมันเป็นสีใสนะคะเป็นสีใสเป็นธรรมชาติคือทาก่อนนอนแล้วก็ ทา เก็บรายละเอียดหลังแต่งหน้า มันก็จะดูแบบฟุ้งๆไม่เหนียวนะคะสักพักหนึ่งเขาก็จะแห้ง ไม่เหมือนแบบก็เคยลองนะเอาแบบกาวติดขนตาตามบล็อกเกอร์เขาบอก มันไม่ได้น่ะ เราทำไม่เป็นอ่ะ อันนี้ Jubjang ก็จะลงเปลือกเอ่อขนตาด้วย บนและล่าง ประมาณนี้ หกสิบกว่าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วมันมีอีกตัวหนึ่งอะ ซอง ยี่ห้อเดียวกัน ซองแบบเดียวกันนี่แหละ มันจะเป็นตัวที่เอาไว้ปิดขนผมขาว แล้วก็แต่งไรผมให้ดูแบบไรผม เยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ลองไปดูกันนะ แล้วก็ จุ๊บจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการลง ปิด หัวล้าน เป็นคนผมบางนะคะ แล้วก็กระแดะอยากไว้ผมยาว มันก็ร่วง เพราะว่าถ้าเราดูแลและบำรุง แคลเซียมนะคะ หรือว่าหนังศีรษะเราไม่ดีเนี่ย ผมมันร่วงง่าย เพราะว่า รากผมมันไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ พอเวลาผมมันยาวมันก็จะดึงรั้ง มันก็หนัก ผมก็ร่วงนะคะ มันเป็นสาเหตุตรงนั้น ทีนี้ทุกวันนี้เวลาที่ Jubjang ซื้อใช้ยาสระผม คือน้อยมากที่จะใช้ยาสระผมทั่วไป ทั่วไปนี่หมายถึงตามท้องตลาด อย่างเช่น ซันซิลหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่เผอิญว่า เรา แม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มีสายเข้า ป๊า ป๊าป๊า แม่โทรมาทำไมอ่ะ แม่โทรมาเบอร์จุ๊บอ่ะ
แม่ แม่ โทรหาจุ๊บทำไม
<laughs> คุณแม่โทรเข้า คุณแม่อยู่หน้าบ้าน คือเราโทรหาคุณแม่ตั้งแต่เมื่อวานประมาณ สามสี่ สาย <laughs> เมื่อวานโทรศัพท์คุณแม่มีปัญหาเราก็เลยโทรเข้าโทรเข้า แกก็คงจำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์เรา วันนี้แกเมื่อกี้ก็เลยโทรเข้ามา อืม เดี๋ยวขอรวบผมก่อน ผมก็จะยาวประมาณนี้เนาะ ไว้ประมาณปีหนึ่งถึงได้ขนาดนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้ว เราก็ขั้นขั้นขั้นตอนต่อมาเราก็ดัดขนตานะคะ ใครที่ไม่ชอบปัดมาสคาร่าแนะนำให้ดัดขนตาด้วยนะคะ ไม่ต้องคือ ไม่ปัดมาสคาร่าไม่เป็นไร แต่แนะนำให้ดัดขนตา เพราะว่า ขนตาเนี่ย ถ้าบางคนยาวเกินไปนะคะ ขนตาบางคนยาว แล้วมันไม่งอนใช่ไหมคะ มาทิ่ม มันมีโอกาสที่ทำให้สายตาเราเนี่ย ผิดปกติได้ด้วยนะคะ สั้น เพราะมันเหมือนมีอะไรที่เรามองอยู่ตลอดเวลา แต่ว่า เราดัดขนตานะคะ มันทำให้ตาเปิด โงเ่เฮงเปิด ตาแบบตาบริ้งอะไรเงี้ยค่ะ หรือเทคนิคบางคนที่อยากให้ขนตาเวลาเราดัดแล้วมันอยู่นะคะ แนะนำให้เอาขนเอาที่ดัดเนี่ยค่ะไปเป่า กับ กับไอตัวไดร์เป่าผม นะคะ ไดร์เป่าผมแล้วมันมันเกิดความร้อนใช่ไหมมันก็เหมือนเวลาเราดัดผมเนี่ยค่ะ มันใช้ความร้อนขนตาก็เหมือนกัน ก็จะใช้เป็นของ New New Color ปัดขนตา ลง ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะคะ กินแค่กาแฟกับขนมปังแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ที่ปัด มัสคาร่าของ Jubjang ก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ใช้ดี ไม่แพนด้า ล้างออกง่าย เดี๋ยวนี้คือสินค้าแบบราคาไม่แพง แต่คุณภาพดี เลือก ต้องฉลาดเลือกนะคะ โอเคประมาณนี้ มัสคาร่าดาว แล้วสีปาก นะคะ สีปาก Jubjang ก็ก่อนหน้านี้นะคะ Jubjang ลงลิปของโนโวนะคะ ในการทาบำรุงไปก่อนตอนที่เราตอนที่เราลงครีมนะคะ เราทาตัวนี้ลงไปนะคะ เพื่อที่ให้ปากเนี่ยมีความชุ่มชื่น ก่อนการแต่งนะคะ ตัวนี้เป็นลิปบำรุงที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็จุ๊บจะใช้ของ วัตสัน เป็นสีเนื้อ สีนูดอืม ไม่ใช่สีเนื้อ สีนูด นูดอมส้ม แค่นี้ นูดอมส้ม จากนั้นก็จะใช้เป็น เอ่อสีน้ำตาลส้มของโฮโจนะคะ เป็นลิป จิ้มจุ่มเนื้อแมตต์ ทาด้านใน คือลิปเยอะมาก แต่มีปากเดียว เขาเรียกว่าอะไร แต่งแบบทาปากแบบออมเบรใช่ไหม <laughs> ไล่เฉดสีข้างในมาข้างนอกประมาณนี้ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้ว พร้อมกินข้าวเช้าในเวลา สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยง เหลือทำผม เหลือทำผม เดี๋ยวเราก็จะไป เป่าผมแล้วนี้ใส่ต่างหูอะไรดี ใส่เป็นลายผีเสื้อดีกว่านะคะ เพราะเราเสื้อเรามันลายนกยูง เห็นไหมคะ คือจะบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงอะไม่จำเป็นต้องแบบวันสำคัญหรือว่าไปเที่ยวหรือว่าเป็นไปทำงานหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วค่อยแต่งหน้า บางคนก็แบบว่ามีสามีมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เราเองยิ่งต้องแต่งตัวนะคะ คือจริงๆแล้วไม่ได้เอาไม่ได้แต่งตัวเอาใจใครหรอก ก็คือให้ตัวเองดู ดูมีราศีอะนะคะ อืม ดูมีราศีก็คือ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้า เอ่อ แม่แม่ค้าออนไลน์บางคนเนาะ คือออกสื่อออกเฟซอะไรเงี้ยสวย อ่า แต่พอเวลาไปแค่ไปเซเว่นหรือไปอะไรเงี้ย ดันโป๊ะนะคะ ลืมแต่งหน้าแต่งตานะคะ แต่งไปเถอะค่ะ เพื่อ เพื่อ เพื่อความ เพื่อความเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วก็ดู เออ ดีจังเลย ฉันสวยขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง อย่าลืมนะคะ กันแดดมายด์ซัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ลืมบอกราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง นี่ค่ะ แต่งหน้าได้แบบว่าเนียนขนาดนี้นะคะ ลองดูค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังมาใหม่นะจ๊ะ